สี่ขั้นตอนที่ช่วยดูแลผิวให้สวยใสไร้ฝ้า หลายคนนะคะถามเข้ามาว่าขั้นตอนการดูแลผิวหน้าควรใช้อะไรบ้าง อะไรที่ควรตัดทิ้งไปบ้าง เพราะว่าบางคนเนี่ยคือเยอะมากมายหลายขั้นตอนเป็นสิบขั้นตอนเลยนะคะ อะไรคือส่วนสำคัญบ้าง สี่ขั้นตอนตรงนี้คือขั้นตอนหลักในการดูแลผิวให้ผิวเราดี ผิวเราสวยสุขภาพดีได้ และไร้ฝ้าได้ มาเลยนะคะกับขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเกดจะให้ความสำคัญกับ cleansing ค่ะ ก็คือการทำความสะอาดผิว ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ยุคนี้ต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากการทำความสะอาดผิวพื้นฐาน cleansing ก็มีส่วนจำเป็นเช่นกัน เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกที่อุดตัน เพราะยุคนี้มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยุคนี้เราต้องใส่แมสทุกวัน แมสที่ปิดนี่แหละค่ะ หลายคนเป็นสิวเพราะแมส เพราะว่าในภายใต้แมสเนี่ยเราก็มีน้ำลายเวลาเราพูดนะคะ หรือโทรศัพท์ หรือว่าพบปะผู้คนจะต้องพูดออกมา ก็จะมีไอพ่นออกมาตรงนี้น้ำลายก็จะเป็นเชื้อโรคอย่างหนึ่ง รวมไปถึงฝุ่นละอองหรือมือที่เราจับแมสเข้าเข้าออกออกแบบนี้ ก็ก่อให้เกิดเชื้อโรคได้เช่นกัน การใช้ cleansing จะเหมาะมากๆสำหรับการทำความสะอาดที่ล้ำลึกมากกว่าการทำความสะอาดผิวด้วยโฟมหรือสบู่ธรรมดา พอเช็ดทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อย สิ่งสกปรกจะหลุดออกไป รวมถึงคนที่แต่งหน้าหรือว่าทาครีมกันแดดมีการเมคอัพนะคะ ขั้นตอนนี้ห้ามข้ามเด็ดขาดเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นการ double cleansing ก็คือการทำความสะอาดถึงสองขั้นตอน ล้างหน้าธรรมดาไม่พอแล้วยุคนี้นะคะ เพิ่มไปขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนแรกนี้สำคัญมากๆ จะได้ไม่เป็นสิวหน้าไม่หมองคล้ำค่ะ ขั้นตอนที่สอง ให้ความสำคัญกับการล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือไม่มีสารเพิ่มฟอง จะได้ไม่ชะความชุ่มชื้นออกจากผิว ผิวไม่ระคายเคือง การที่เราดูแลผิวที่ดีนะคะ ล้างหน้าแบบนี้ผิวเราจะไม่แห้ง การที่ผิวแห้งตึงหลังล้างหน้าหลายคนเจอปัญหาล้างเสร็จปุ๊บผิวแห้งตึงเอียดเลยแบบนี้ไม่ได้ค่ะ แสดงว่าผิวขาดความชุ่มชื้น มอยเจอไรเซอร์ที่ดีที่สุดก็คือ มอยเจอไรเซอร์ที่เราผลิตหรือสร้างขึ้นมาเองได้ ถ้าเราทำให้มันหายไปจากผิวเรา แสดงว่าเราต้องมาเติมอยู่ข้างในอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆเป็นประจำ อันนี้ไม่ดีแน่นอน ก็ต้องโละเลยนะคะ ล้างหน้าที่ดีต้องไม่แห้งตึง ไม่มีสารซัลเฟต มองหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารเพิ่มฟองค่ะ สาม ให้ความสำคัญกับมอยเจอไรเซอร์ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เลือกที่ตอบโจทย์ตรงจุดที่เราเป็นปัญหา เช่น ถ้าเรามีฝ้าอยู่ ให้เลือกสารสกัดที่ไปลดเม็ดสีเมลานิน อย่างปลอดภัย ไม่กัดลอกนะคะ ไม่เอาสารกัดลอก ไม่มีไฮโดรควิโนน สเตียรอยด์ต้องไม่ใช้ รวมไปถึงพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ สารแรงๆที่คุณไปขัดกัดลอกอยู่บ่อยๆ อันเนี้ยไม่สมควรค่ะ เพราะผิวเราไม่ชอบนะคะ การที่ทำความรุนแรง หรือทำให้เกิดความระคายเคืองเยอะแยะมากมาย อันนี้ไม่ได้ค่ะ ทนุถนอมด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน อันนี้ผิวเราจะสุขภาพดีได้ และถ้ามีริ้วรอย คุณก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ไปเติมร่องลึกริ้วรอยต่างๆ ไฮยาลูรอนก็ใช้ได้ รวมไปถึงถ้ามีอาการแสบแดง อาการที่ผิวเราแพ้ง่าย ก็ต้องปลอบประโลมผิวด้วยสารสกัดพวกอะลาโทอิน หรือว่าวิตามิน บี สาม บี ห้า ไนอาซิไมด์พวกนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถัดมาขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ก็คือ sunscreen ครีมกันแดดนั่นเอง ครีมกันแดดคุณต้องใช้ทุกวัน ไม่ว่าวันฝนตกแดดออกวันที่อากาศร่มร่มครึ้มคลึ้มยังไงก็ต้องทา วันที่เราอยู่ในออฟฟิศในบ้านก็ต้องทานะคะ เพราะว่านอกเหนือจากแสงแดดที่ทำร้ายผิวแล้ว ครีมกันแดดมีไว้ทาเพื่อป้องกันผิวจากแสงสีฟ้า จากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กไอทีมือถือด้วยเพราะยุคนี้เราอยู่กับพวกแท็บเล็ตมือถือต่างๆเหล่านี้ต้องทานะคะ และทาปริมาณที่ถูกต้องคือ สอง ข้อนิ้วชี้ทุกวัน ถ้าใครเป็นฝ้าควรทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง อันนี้คือความจำเป็นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าอยู่ ฝ้าลึกฝ้าหนาฝ้าถาวร ผิวก็แพ้ง่ายด้วย แนะนำเลยขั้นตอนแรกล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างเสร็จไม่แห้งตึงค่ะ และมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยตัวบำรุงนะคะ นี่เลยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ตัวนี้เนี่ยช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิวลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ใช้ร่วมกับตัวสุดท้ายกันแดดค่ะ ครีมกันแดดที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มเป็นเนื้อบีบีเกลี่ยง่าย ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษทักเข้ามาได้ที่ KETHY นะคะ สวยใสไร้ฝ้าอย่างปลอดภัยค่ะ